Good morning, class. สวัสดีค่ะ How are you today?
I am good, teacher.
Ah, good. So do I. So do I. พร้อมแล้วนะคะ คุณครูก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ไม่รอแล้ว วันนี้เป็นคาบสุดท้ายที่คุณครูจะเรียนในบทที่หนึ่งนะคะ เราจะมาทบทวนกัน Let's review the lesson one together.
Mhm.
เดี๋ยวเรามาทบทวนบทที่หนึ่งพร้อมๆกันนะคะนักเรียน อ่าเหมือนเดิมกฎระเบียบตามนี้นะ เรากำลังจะจบบทที่หนึ่งกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คือทำแบบฝึกหัด แล้วก็เฉลย ตอนนี้มันจะมีหน้านี้ค่ะที่เป็นหน้ารีวิว Please open your class book to page fifteen fifteen หน้าสิบห้าค่ะ อยู่ในหน้าสิบห้าใช่ไหม ทุกคนเปิดเป็นหน้าสิบห้าอ่ะ complete the quiz เรามาทำข้อสอบมาตอบคำถามสิบข้อนี้กันค่ะนักเรียน ทั้งหมดมันจะรวมเรื่องที่อยู่ใน unit หนึ่งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ future simple tense present continuous tense แล้วก็มี quotation mark เครื่องหมายคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมอยู่หมดเลยนักเรียนพร้อมแล้วก็มาดูอันแรก ข้อที่หนึ่งมันเป็นให้คำนิยามมาค่ะ definition เป็นคำนิยามของคำคำหนึ่ง นักเรียนต้องทายว่ามันคือคำว่าอะไร The picture of a person, what is the word? เขาถามว่ามันคือคำว่าอะไรคะเขาให้คำนิยามมาว่า รูปภาพของคน
Portrait.
คนอื่นว่าไง
Portrait.
portrait คุณครูเฉลยข้อหนึ่งเนาะมันง่าย โอเค portrait ข้อแรกนักเรียนสามารถเขียนตอบไปในหนังสือได้เลยนะคะ portrait อ่า ทุกคนเตรียมช่องแชทไว้ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้พิมพ์บางข้อบางข้อคุณครูจะให้พิมพ์แล้วกันเนาะคุณครูเลือกคนนี้ค่ะ
เยี่ยม
ข้อที่สองนะคะ คุณครูเลือกไว้แล้วค่ะ ว่าคุณครูส่งคำขอเปิดไมค์ให้ใคร คนนั้นก็จะได้พูดนะคะ ใครได้ไป เขาอยู่ไหมก่อนเบนซ์ พี หก slash สอง อ่ะเบนอ่านโจทย์ให้เพื่อนฟังก่อนสิ
What does Finn want the children to do in the story?
อ่า แปลได้ว่าอะไร เขาถามอะไรคะ เขาถามว่าฟินต้องการให้เด็กๆ เนี่ยทำอะไรใน story ในเรื่องราวที่เราอ่านกันเนี่ย ฟินต้องการให้สมาชิกในคลับทำอะไรคะ What does he want the children to do? อ่ะอาจจะยากเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูช่วยก็ได้ข้อนี้ ให้เบนเตรียมตอบข้อสามก็ได้ค่ะ เดี๋ยวข้อที่สองครูเฉลยให้เองเพราะว่ามันตอบแบบบรรยายเนาะเฉลย สิ่งที่ฟินต้องการให้เด็กๆในคลับทำก็คือ To paint a mural on the wall ก็คือต้องการให้เด็กๆ เนี่ย ทาสีหรือว่าวาดภาพจิตรกรรมลงบนฝาผนังใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถ copy ของครูได้เลย หรือใครตอบคล้ายๆ กันแบบนี้ก็ได้ จริงๆ ก็คือเอามาจากในเนื้อเรื่องนั่นแหละ โอเค ข้อที่สามโจทย์ถามว่า make the word negative ทำให้คำศัพท์มันกลายเป็นปฏิเสธค่ะ negative แปลว่าปฏิเสธเนาะเขาให้คำศัพท์มาคือคำว่า possible possible แปลว่าเป็นไปได้ นักเรียนทำคำนี้ให้กลายเป็นปฏิเสธได้ยังไงคะ ใช้อะไรที่ครูสอนไปในบทนี้
Im im กับ un
ใช่แล้วครับ prefix im un ใช่ไหม จะใช้ตัวไหนครับ
Im ครับ
Im.
อ่า เพื่อนตอบมาสองคนสามคนว่า im คนอื่นว่ายังไง คนอื่นถ้าแบบเขินกล้องไม่อยากพูดก็พิมพ์ได้นะคะ โอเค มีคนพิมพ์ตอบด้วย เฉลยค่ะ impossible impossible นักเรียนทำให้มันเป็นปฏิเสธโดยการใส่ im ข้างหน้านะคะเขาเรียกว่า prefix จำได้ใช่ไหม ข้อที่สี่ ข้อที่สี่อันนี้ให้ธัญญาค่ะธัญญาธัญญาโอเคไหม correct the sentence
ทำไม
ทำประโยคนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ให้ถูกต้อง ไม่ใช่เสร็จสมบูรณ์ให้ถูกต้อง ประโยคที่เขาให้มามันผิดอยู่ค่ะนักเรียน มันผิดตรงไหน ตรงไหนที่มันไม่ควรมีนักเรียนกากบาทออกได้เลยนะ นักเรียนสามารถใช้ปากกาขีดได้นะธัญญาสามารถใช้เครื่องมือในหน้าจอขีดได้นะคะ อะไรผิด I will going to the beach today ฉันจะจะไปทะเล เอ๊ะแปลกๆไหม มันผิดอะไรอยู่ กากบาทเราต้องแก้เป็นอะไร มันมีอยู่ตัวเดียวคำเดียวที่ผิด อันนี้หาเจอไหมจุดผิดนี้เรามาจับผิดประโยคกันอยู่ ใครเจอจุดที่ผิดแล้วกดยกมือมาได้เลยค่ะ บัวเจอแล้วอ๋อหลายๆ คนเจอแล้วใช่ไหมธัญญาเริ่มเลิ่กลั่กแล้วนะคะ เริ่มหันมองเพื่อนแล้ว ตอนนี้เพื่อนเจอไปหลายคนแล้ว สิบสองคนที่ยกมือ แสดงว่าเจอแล้วใช่ไหมสิบสองคนนี้แซนดี้ก็เจอแล้ว
Today ค่ะ
Today ถูกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ งั้นคุณครูเลือกคนต่อไปนะ คนที่ยกมือแล้วกันที่คุณครูจะให้ตอบ วรพลค่ะ มาร์คปหกทับสอง
เอ เดี๋ยวให้มาตอบ
เอิ่มเปลี่ยน will เป็น am
Excellent ถูกต้องค่ะ เปลี่ยนจาก will เป็น am ค่ะ
Am
ต้องใช้ I am going to นะคะ ไม่มี I will going to ใช่ไหมเด็กๆ I am going to the beach today โอเค อย่างนี้นะ ทุกคนขีดค่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น am ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าเหมือนเดิมค่ะ correct the sentence เหมือนเดิมทำประโยคให้ถูกต้อง ขอเป็น คนที่ไม่ได้พูดพิพัฒน์พิพัฒน์แล้วกันค่ะพิพัฒน์
I will to help you with your homework.
เมื่อกี้เพื่อนที่เพื่อนอ่านเนี่ยเพื่อนยังไม่ได้แก้อะไรออกไปเลยใช่ไหมคะ มีตัวหนึ่งที่ต้องกากบาทออกไปค่ะ ข้อนี้ไม่ต้องเขียนใหม่แต่กากบาทออกไปคำเดียวถูกเลยใช่ไหมคะ
To To
หืมคำว่าอะไรนะคำว่า
To To.
To นี้ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ นักเรียนกากบาทคำว่า to ออกค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องมี to หลัง will ค่ะ will สามารถเติมตามด้วยช่องที่หนึ่งได้เลยใช่ไหม I help ได้เลย ถ้าใช้ to ต้องเป็น be going to โอเค แค่นี้เนาะ ต่อไปข้อที่หก correct the sentence ทำประโยคนี้ให้ถูกต้องค่ะ เขาให้มาว่า we catch a bus at five a m ผิด grammar ผิด grammar เขาพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิด มีเวลาตายตัวระบุแน่นอนเลยว่า เราจะขึ้นรถบัสตอนเวลาห้าโมง ในภาพนี้ในประโยคนี้เนี่ยมันเป็น tense present sim อยู่นักเรียนต้องเปลี่ยน tense ค่ะ ไปใช้ tense อะไรเอ่ยที่เราเรียนในเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องที่วางแผนและกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีเวลาระบุชัดเจนอ่ะมีคนยกมือเฉลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ข้อนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนให้เป็น tense present continuous tense ค่ะ present continuous with future meaning tense present con สามารถใช้พูดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนได้ พวกเราเนี่ยกำลังจะขึ้นรถบัสตอนห้าโมงแน่นอนขึ้นแน่ ๆ ใช้เป็น present con ได้ก็จะกลายเป็น we ใส่ are เข้าไปด้วยค่ะ we are catching ใช่ไหม we are catching a bus at five a m ที่เหลือเหมือนเดิม แค่นี้ค่ะสำหรับข้อหก ใครเหมือนของครูเป๊ะๆบ้าง
ผมครับ
อ๋อ sorry ใช่ใช่ใช่ P M คุณครูพิมพ์ผิดตั้งแต่ตรงนี้แหละ อ่ะ A M P M อันนี้ทบทวนเนาะ ใช้ A M ก็ต่อเมื่อพูดถึงตั้งแต่เวลา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือเที่ยงคืนจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถึงเกือบเที่ยงจะใช้ A M ถ้าใช้เป็น five A M เมื่อกี้ก็หมายความว่าจะขึ้นรถบัสตอนตีห้าตีห้าที่ยังมืดอยู่อะค่ะ รีบไงอยากไปโรงเรียนตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่ง โอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ของครูไม่ชัดเลยนักเรียนดูของตัวเองนะ ข้อที่เจ็ดนี้ คุณครูเฉลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันต้องตอบยาวหน่อย How does Jeff's brother know the boys are on the island?
in Island Adventure เขาถามว่า พี่ชายของเจฟเนี่ยรู้ได้ไงว่า เด็กๆเนี่ยอยู่บนเกาะ รู้ได้ไงว่าสองคนนั้นเนี่ยไปติดอยู่บนเกาะ จากเรื่องที่เราอ่านเรื่อง Iceland Adventure เขารู้ได้ไง พี่ชาย นักเรียนเขียนตอบสั้นๆก็ได้ค่ะคำตอบมันอยู่ในเนื้อเรื่องนักเรียนสามารถกดกลับไปหาแล้วเอามาเขียนได้เลย สักบรรทัดหนึ่งสั้นๆประโยคสั้นๆ
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าพี่ชายของเขาอะเจอเจอเรือที่ลอยอยู่
อ่ะเจอเรือตอบแค่นี้ก็ได้
แล้วก็แล้วก็เจอควัน แล้วก็เจอควันที่ ที่น้องเขาที่พวกเขาจุดเอาไว้
ที่พวกเขา อ่า ถูกต้องค่ะ ตามที่ไมตี้ตอบ ถ้าตอบเป็นภาษาอังกฤษในหนังสือหนูเขียนว่ายังไง มีประโยคนี้อยู่
ผม
ได้เขียนไหม
เออ his เออเดี๋ยวแป๊บนึง เขาชื่อว่าอะไรนะจอแดนเหรอ เออเขาชื่อ
เรียกว่า he ก็ได้
เออ he he saw the the boat is floating and the smoke that come from the fire หรือเปล่า
Yes, correct ถูกต้องค่ะ
ผมไม่รู้ว่าจะแบบนั้น
ถูกต้องเลยตามที่เพื่อนบอกเลยนะ
อืมใช่ไหม
ใครจะตอบเหมือนไมตี้ก็ได้ ตอบเต็มๆก็ได้ หรือจะตอบสั้นๆ สักประโยคนึงก็ได้ว่า He saw the boat near the shore. เขาเห็นเรืออยู่ใกล้กับชายหาด ใครจะตอบเพิ่มก็ได้ And he saw the smoke. และเขาก็เห็นควันไฟ ตอบสองอย่างก็ได้หรือตอบแค่เหมือนของคุณครูก็ได้ ก็รู้แล้ว เห็นเรือลอยอยู่ใกล้ชายหาดก็เลยรู้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปด เป็นคำนามอีกแล้วเป็นคำจำกัดความค่ะ definition of the word เขาอธิบายมาว่า is มองไม่เห็นนะของครูมันลางมากเลย Is gray and is come from fire. มันเป็นสีเทา มันมาจาก ไฟ อะไรเอ่ยเด็กๆ What is the word? ง่ายใช่ไหม สีเทาๆ มาจากไฟ โอเค โชกุนค่ะ โชกุน
Easy.
โชกุนเหมือนจะตอบ โชกุนเหมือนจะยกมือตอบ
Smoke ครับ
Smoke. Good, correct. ถูกต้องค่ะ ข้อที่ เก้า กับ สิบ เป็นเรื่อง quotation mark เป็น punctuation punctuation แปลว่าเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเด็กๆ เครื่องหมายคอมมาเครื่องหมายคำพูดอะไรต่างๆ เนี่ยเรียกรวมกันว่า punctuation นะคะ ในภาษาอังกฤษ ทีนี้มันผิดอยู่ค่ะ ประโยคในหนังสือของนักเรียนเนี่ยเหมือนของครูบนกระดานใช่ไหมบนจอใช่ไหม มันผิดอยู่นักเรียนต้องสลับตำแหน่งอะไรบางอย่าง อ่ะเฉลยแล้วกันนะ What's your name? Art Jessica Jessica ถามว่าชื่อของคุณคืออะไร เครื่องหมายที่ผิดคือ ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนสีก่อน สีเหมือนกันอีก นักเรียนต้องขีดค่าตรงนี้ออก นี่นี่นี่ เครื่องหมายคำพูดควรจะอยู่หลังนี้ค่ะ หลังเครื่องหมายคำถามอีกทีหนึ่งเออถูกต้องนะ เครื่องหมายคำพูดอยู่นอกอยู่หลังเครื่องหมายคำถามอีกทีหนึ่ง ต่อไปข้อที่สิบเหมือนกันเลยค่ะ เครื่องหมายมันผิดตำแหน่งลืมใส่ตรงไหนไปบ้าง เฉลย ใส่ตรงนี้ต่างหาก คือครูเขียนไม่สวยใช่ไหม ทุกคนสมมติว่ามันสวยนะ อ่ะ จริงๆ จริง ๆ ตรงนี้มันมีจุดอยู่ใช่ไหมคะ และตรงนี้ไม่ต้องมี It looks like a storm.
นี่ไง
It looks like a storm. มันดูเหมือนพายุเลย Said the girl nervously. เด็กผู้หญิงกล่าวด้วยความกังวล
แต่มันก็ไม่ใช่
เท่านั้นแหละ ต่อไปค่ะ
ไอ้หมด
ตรงนี้เมื่อวานคุณครูจะเฉลยให้แต่ว่ามันเวลาหมดนะคะ มันไม่ทัน Please open your workbook to page eleven. หน้า สิบเอ็ด ของนักเรียน เดี๋ยวเราจะเริ่มมาเฉลยในหนังสือ workbook กันยาวๆแล้ว เพราะว่าจบบทแล้ว อ่าเด็กๆ หน้าที่ สิบเอ็ด part ที่หนึ่งมันเป็นบทสนทนาของเด็กผู้ชายสองคนค่ะ เป็น conversation นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาอ่านค่ะ read and circle อ่านแล้วก็วงกลมเลือกคำตอบค่ะ เพราะเขาให้มาสองคำตอบในข้อเดียว นักเรียนต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งที่นักเรียนคิดว่าถูก อ่ะข้อแรกเขาเฉลยมาแล้ว คุณครูเป็นเด็กผู้ชายคนนี้คุณครูพูดว่า Give me the oars. เอาไม้พายมาให้ฉัน Harry. I I'll I'll row หรือว่า I'll sail. ฉันจะพายหรือฉันจะแล่นเรือคำตอบที่เขาเลือกคือ ฉันจะพายเรือ ส่งไม้พายมาให้ฉัน ฉันจะพาย ถ้านักเรียนเลือกคำนี้นะคะ ก็จะแปลว่าแล่นเรือหรือว่าขับเรือนะคะ ไม้พายใช้ขับเรือไม่ได้นะคะเรียนต้องใช้คำว่า row ต่อไปเด็กอีกคนก็เลยตอบว่า Jack, we fell asleep. พวกเราเนี่ยเผลอหลับไปอะแจ็ค And we didn't climb หรือว่า we didn't tie the boat to a tree. พวกเราไม่ได้ไม่ได้ปีนเรือกับต้นไม้ หรือพวกเราไม่ได้ผูกเรือกับต้นไม้ ข้อนี้ตอบว่า
ไทย ไทย
ใช่ ใช่แล้วตอบ tie ค่ะนักเรียน ก็วงกลมตรงนี้ได้เลย ไม่ได้ผูกเรือเนาะเรือสงสัยเรือลอยอีกแล้วลอยทั้งเรื่อง ต่อไป เด็กคนนี้ชื่อแจ็คก็ตอบกลับมาว่า The boat is still floating หรือ The boat is still swimming. เรือมันยังคงลอยอยู่ หรือว่าเรือมันยังคงว่ายน้ำอยู่
Floating.
Floating นะคะนักเรียนต้องเลือกคำว่า floating นะคะ ถึงจะถูกต้องตามประโยคความหมายมันเนาะ floating เรือกำลังลอยอยู่ We can hold on to it. พวกเรายังสามารถเออจับมันได้เนาะไปคว้ามันมาได้ เด็กอีกคนก็เลยตอบว่า Oh no ไม่ไม่ The boat is going to splash หรือ The boat is going to hit the rock. ไม่ไม่ไม่เรือมันกำลังจะจะชนหินหรือว่าเรือมันกำลังจะสาดกระเด็นหิน อะไรเข้ากว่าคะ
ชนหิน
Hit ใช่แล้วชน
ผิด
แจ็คตอบว่า What are you shouting หรือ What are you staring at, Sam? ง่ายไหมข้อนี้ ตอบ ข้อนี้ค่ะ staring แซมนายกำลังจ้องมองอะไรอยู่หรอ แซมก็เลยตอบว่า Can you see the splash in the sky หรือ Can you see the smoke in the sky? อะไรเข้ากว่า
หมอ
อะไรอยู่บนฟ้าได้ใช่ไหม
Smoke ค่ะ
Work
ก็ต้องเป็นควันนะคะ smoke ถูกต้อง
Walk.
สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ If we find a house ถ้าเราเจอบ้านสักหลังเนาะ we can buy some dry clothes. เราเนี่ยสามารถซื้อชุดแห้งๆได้ หรือ we can we can borrow some dry clothes. เราสามารถยืมชุดแห้งๆได้ เราจะซื้อหรือเราจะยืมคะเราไปเจอบ้านเขา
ยืม
ยืมค่ะ
ยืม
ใช่แล้วเราจะไปยืมเขา
ยืม
เขาคงไม่ขายหรอก เขามีน้ำใจเขาจะให้เรายืมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสามารถยืมได้ เราจะตอบ borrow
แต่เราไม่มีน้ำใจ
เอ่อส่งมาวัน วัน
<laughs> โอเค ตอนนี้ตรง conversation นี้เสร็จแล้วเนาะ ทันไหมคะเด็กๆ
ทัน
อันนี้เป็นการทบทวนคำศัพท์ แล้วก็โครงสร้างแบบ be going to will ไปด้วยในตัวเลยนะ มันรวมกันอยู่หมดเลยนักเรียนสังเกตไหม มีทั้ง will be going to แล้วก็เอาคำศัพท์เนี่ยมาใช้ในเรื่อง อ่า มาดูตรงนี้ต่อนะคะ
ได้ครับ
ในหน้าสุดท้ายของบทที่หนึ่งค่ะนักเรียนหัวข้อ
ครับผม
review unit one page thirteen complete แล้วเนาะบทนี้จะเหลือหน้าสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะ จริงๆ มันยังมีskill time อีกเรื่องหนึ่งนะในบทนี้ก็คือเป็นการฝึกการเขียน แต่คุณครูอยากสอนในห้องเรียนมากกว่า ถ้าเรามาเจอกันในห้องเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยเรียนการเขียน skill time กัน ไม่เป็นไร ใครที่หนูทำเสร็จแล้วหนูสามารถส่งหัวใจหรือว่ายกมือไว้ได้นะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเสร็จกี่คนแล้ว ในหน้าที่ สิบสาม ที่คุณครูให้เวลานักเรียนทำเมื่อกี้ใช่ไหมคะ คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ Read and circle อ่านแล้วก็วงกลมคำตอบค่ะ ของคุณครูอาจจะไม่ชัดนักเรียนดูของตัวเองได้เลยนะคะ จะเป็นเหตุการณ์สี่เหตุการณ์ค่ะ A B C D นะคะ เหตุการณ์แรกเป็นเดวิดกับพอลคุยกันค่ะ เดวิดพูดว่า Will you play tennis later? หรือว่า Are you going to play tennis later? เขาเฉลยมาแล้วนะคะว่าตอบ Are you going นะคะ แปลว่าคุณเนี่ยจะเล่นเทนนิสหลังจากนี้ใช่ไหม ข้อนี้เดาได้ค่ะ เราอาจจะเดาคำตอบได้โดยดูจากพอลค่ะว่าพอลตอบว่า yes I am yes I am ใช้ verb to be ในการตอบนะคะ ใช้ am ดังนั้นเวลาถามก็ต้องใช้เป็นแบบ be going to ค่ะ พอบอกว่าใช่ฉันจะเล่นเทนนิสหลังจากนี้ เดวิดก็เลยพูดว่า great ดีมากเลย ฉันก็จะไปหาคุณที่ sport club ด้วย จะใช้แบบ will หรือ be going to ค่ะข้อนี้อ่ะเดวิดเพิ่งตัดสินใจว่าจะไปเมื่อได้ยิน เมื่อได้ยินพอพูดว่าจะไปค่ะ เพิ่งคิดเพิ่งตัดสินใจ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็น I'll เป็น I will แบบย่อนะคะ ต่อไปเหตุการณ์แบบ B นะคะ ก็จะเป็นซูซานกับลิซ่าเนี่ยคุยกัน ว่าซูซานพูดว่า Will you buy your mother a birthday card? หรือ Are you going to buy your mother a birthday card? คุณจะซื้อการ์ด birthday การ์ดอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ของคุณใช่ไหม คุณจะซื้อใช่ไหม ข้อนี้นักเรียนสังเกตดูค่ะว่าจะใช้อะไร วันเกิดของคุณแม่เนี่ยนักเรียนรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าวันไหน เราจึงจะใช้ be going to ในการพูดได้เลยค่ะ เพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้วเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ การซื้อการ์ดให้แม่เนี่ย ก็จะใช้เป็น are you going to ค่ะ ประธานเป็น you ดังนั้นใช้ are ในการขึ้นต้นประโยคเพื่อถาม แล้วลิซ่าควรจะตอบว่าอะไรคะ เมื่อใช้แบบ be going to ถาม ดังนั้นเวลาตอบก็จะใช้ I'm not ค่ะ No I'm not ใช้ verb to be ค่ะ ใช้ am อ่ะ ตรงนี้ยังมีคำตอบที่ต้องเลือกนะคะ ลิซ่าจะพูดว่าอะไรต่อคะ I'll make her a card ฉันจะทำให้แม่ หรือ I'm going to make her a card ฉันจะทำการ์ดวันเกิดให้แม่ ก็คือความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่คำตอบที่เราควรจะตอบคือใช้ I'm going to ค่ะ ก็คือลิซ่าตั้งใจเอาไว้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าจะทำการ์ดให้แม่ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะตอบเป็น I'm going to อันนี้คุณครูไม่ได้ทำเอฟเฟกต์เอาไว้เนาะ นักเรียนตอบ I'm going to ได้เลยค่ะ อ่ามาดูเหตุการณ์ข้อต่อไปนะคะ เป็น part C และเป็นข้อ C นะคะ คือซาร่าคุยกับเคที่ค่ะ ซาร่าถามว่าคุณจะทำอะไร คุณกำลังจะทำอะไรเหรอตอนบ่ายนี้ จะทำอะไรตอนบ่ายนี้นะคะ พูดถึงถามถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ค่ะ ก็คือตอนบ่าย ตอนที่พูดเนี่ยอาจจะเป็นตอนเช้าก็ได้ค่ะ แสดงว่าพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดในเวลาอันใกล้ซึ่งเราจะใช้เป็น present continuous สามารถพูดถึงเรื่องอนาคตอันใกล้ได้ใช่ไหมคะ ก็จะใช้เป็น tense present con ค่ะ เอา verb to be ไว้ข้างหน้าตามด้วยประธานแล้วก็คำกริยาช่องที่ หนึ่ง ที่เติม ing ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ going to เนาะ ไม่ใช่ be going to นะคะ แต่เป็น present continuous ค่ะ พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดในอนาคตอันใกล้นี้ เธอกำลังจะทำอะไรตอนบ่ายนี้เหรอ เอมม่าและฉันเนี่ยจะไปตลาดตอนเวลา สอง นาฬิกา นักเรียนเห็นคำว่า สอง นาฬิกาไหมคะ มีเวลาเฉพาะเจาะจงไว้แล้ว แสดงว่าเป็นสิ่งที่มีการวางแผนหรือว่าเตรียมการไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะตอนบ่ายสอง พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน ให้เราใช้เป็น tense present continuous tense ได้ค่ะ ก็จะเป็น are going ตรงนี้ไม่ใช่ be going to นะคะนักเรียนแต่เป็น present con ค่ะ ก็คือ verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งที่เติม ing ค่ะ นักเรียนวงแค่นี้ก็พอ are going to the market at two o'clock ต่อไปเคตี้จึงตอบว่า good idea เป็นความคิดที่ดีเลย ฉันก็จะไปกับเธอด้วยเหมือนกัน ฉันจะไปด้วย แสดงว่าเคที่เพิ่งตัดสินใจนั่นเดี๋ยวนั้นว่าจะไปด้วยนะคะ ก็จะตอบเป็น I'll และ part D ค่ะ เป็นการคุยกันของเลียมเลียมนะคะกับฟิลเลียมกับฟิลคุยกันว่าอะไรมาดูค่ะเลียมถามค่ะว่า คุณจะขี่อูฐไหมตอนที่คุณไปถึงอียิปต์จะขี่อูฐไหมเมื่อคุณเนี่ยไปถึงอียิปต์แล้ว แสดงว่าเขามีการวางแผนว่าจะไปนะคะ ทีนี้ก็เลยถามว่าจะขี่อูฐไหมจะลองขี่อูฐไหม ก็จะใช้เป็น tense แบบนี้ค่ะ เป็น future simple tense แบบ be going to นะคะ Phil ตอบว่า no ไม่ไม่ฉันจะไม่ขี่ค่ะ นักเรียนจะตอบเป็น won't หรือว่าเป็น I'm not going to คะ I won't หรือว่า I'm not going to คะ แน่นอนค่ะใช้ be going to ถามก็จะใช้ I'm not going to ในการตอบค่ะ I don't like camels ฉันยังไม่ชอบอูฐฉันจะไม่ขี่มันนะคะ ต่อไป Liam ก็เลยตอบว่า really จริงเหรอ I like them ฉันเนี่ยชอบมันนะ อ่า วันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดไว้แค่นี้ละกัน เราเฉลยแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนการใช้ will be going to present continuous แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ ไปพอสมควรแล้วนะคะ สรุปว่าการรีวิว unit ที่ หนึ่ง วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะใน unit ที่ หนึ่ง อันดับแรกที่นักเรียนจะต้องไปฝึกฝนนะคะ เพราะมันออกสอบแน่นอนก็คือ vocabulary ค่ะคำศัพท์ในบทที่ หนึ่ง ทั้งหมดเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น floating hit lightning อะไรพวกนี้นะคะ ที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดมาพร้อมกับคุณครู แล้วก็มี future simple tense ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่พูดถึงอนาคต โดยเราจะใช้แบบ will แล้วก็ be going to และสุดท้าย present continuous with future meaning อ่าสามเรื่องนี้ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในบทที่หนึ่งนะลืมไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you for your attention. Bye.